ครับสวัสดีครับผมณรงค์โพพยะนะครับจากบริษัท บี เอ จี King Foam Group นะครับซึ่งวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มาพ่น พี ยู Foam King Kong ยักษ์สองตัวด้านหลังผมนี่เลยนะครับผมซึ่งทางลูกค้าเนี่ยอยากให้เรามาพ่นภายใน King Kong เนี่ยหนึ่งเลยเพื่อลดความร้อนภายในตัว King Kong นะครับซึ่งอนาคตลูกค้าก็จะทำที่นี่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสำหรับลูกค้าเข้ามาเที่ยวก็จะได้ เกิดความเย็นนะครับไม่ร้อนอบอ้าวภายในนะครับซึ่งวันนี้ พี ยู Foam ของเราจะมาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของความร้อนภายในตัว King Kong นะครับอยากรู้ว่าการพ่น พี ยู Foam เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปติดตามผลงานการทำงานของพวกเราข้างในนี้นะครับผม เชิญเลยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมการฉีด พี ยู Foam ของเราณขณะนี้นะครับว่าการฉีด พี ยู Foam ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับมาช่วยลดความร้อนกันน้ำรั่วซึมนะครับสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยจะได้สบายใจในการมาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ ไปถ่ายรูปเช็คอินข้างบนวิวสวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปติดตามการทำงานของพวกเราข้างในได้เลยนะครับผม เชิญครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการฉีด พี ยู Foam ภายในตัว King Kong นี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าก็จะเห็นอย่างนี้เลยสีดำเข้มสดใสสวยงามนะครับแล้วก็สามารถที่จะกันความร้อนกันฝนกันน้ำรั่วซึมได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้เราพามาดูผลงานของเรานะครับซึ่งงานนี้ที่เราทำเนี่ย ก็ถือว่าเป็นงานที่ ไฮไลท์อีกงานหนึ่งนะครับสำหรับ King Kong ยักษ์นะครับลูกค้าท่านใดสนใจที่จะฉีด พี ยู Foam แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านโรงงานผับบาร์ร้านคาราโอเกะนะครับหรือว่าจะฉีดทุ่นฉีดแพนะครับทำ โป๊ะต่างๆนะครับก็สามารถที่จะติดต่อทีมงานเราเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ผม บิ๊ก บี จี King Foam Group ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ